ขณะที่สาขาแซงทัวรี่ยังจัดกิจกรรมอาสาเพื่อฟื้นฟูอาคารเลยครับ เพราะอีเวนต์ของพวกไซยะเลยทำให้ fighter หลายคนหันมาสนใจเรื่องฟื้นฟูสาขาน่ะ
งั้นเหรอ ถ้าเราช่วยอะไรได้บ้างก็คงดีเนอะ
อย่าเลย
อืมเนาะ
เออ
พวกเราเนี่ยควรจะเตรียมตัวให้พร้อม สำหรับศึกกับคอมพานีมากกว่านะ เพราะงั้นแล้วสุดสัปดาห์นี้
อ๋อ
คนของคอมพานีหรือเปล่า
ตามมาถึงนี่เลย
จะอัดให้ยับเลยคอยดู
แบบนี้ต้องฝึก พิเศษ
เออ
เออฮะ เออ
เอ๋
เอ๊ะ
Generation 超えていつまでも永遠に響き続ける声を。
Cardfight Vanguard G สไตรท์เกต
追い詰められてうせもなくて目をつけてもこの傷だらけの手に切ってくれる君がいるから何一つ諦めずにいられるなりたい自分になれる Generation 超えていつまでも響き続ける声を Shining out 歴史知る未来の自分へ聞こえるように魂を叫べ Shining out Now let me hear you say Like a vanguard If you better now let me hear you say.
สุดยอด
ก่อร้างที่บัสเตอร์เลออนปล่อยให้พวกคนดังเช่าน่ะมีครบทุกอย่างเลยนะ
ถ้าเป็นที่นี่ น่าจะฝึกพิเศษได้โดยไม่มีใครมากวนแล้วนะ
แต่ว่า ทำไมต้องใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ
เพราะเป็นเครื่องแบบประจำเกาะทางใต้ไง
เฮ้ย
และเพื่อเป็นการให้เกียรติมาสเตอร์เลออนที่เอื้อเฟื้อสถานที่ กิจกรรมทั้งหมดต่อจากนี้ไป ฉันจะเป็นคนดูแลเองทั้งหมดเลย
มาพยายามกันนะครับทุกคน
อ่าก็ตามใจ <laughs> ถ้างั้นก็ รีบๆเริ่มกันเลย ไรที่สามสิบเจ็ดก้าวใหม่ของทั้งสามคน อืม
คู่หูของอามิโก้ซีดจนมองแทบไม่เห็นเลยนะเนี่ย
โครโนเจ็ตดราก้อน โครโนดราก้อนเน็กซ์สเตจ
คุณอีบุกิบอกว่าเป็นเพราะริวสูได้นักสัตว์กาลเวลาไป การ์ดก็เลยหมดพลังนะครับ
แปลว่า ถ้าเอาทุกคนคืนมาได้โครโนเจ็ตกับ Next Stage ก็จะกลับมา ทีนี้ก็ ต้องพยายามจนกว่า จะช่วยทุกคนได้
เกียร์โครนิเคิลมี unit เก่งๆเพียบเลยเลือกยากนะครับเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ ตอนแรกว่าจะใช้ใบนี้เป็นการ์ดหลักของ deck แต่เกรดสามนอกจากเกียร์อีเกิลจะใช้ใบไหนดี
ต้องคิดเผื่อเวลา ride เป็นเกียร์อีเกิลไม่ได้ เป็น unit ที่ ride ลงมาแล้วใช้ skill ได้เลยก็ดีนะครับ
อ๋อนั่นสินะ
ส่วน unit ที่ฉันเชียร์พิเศษก็คือ นี่เลย
อ๋อ
อ๋อ
ไรเลยสิอามิโก้
อ๋อ
เออ
หืม
คือว่า
เออ อย่าไปนึกภาพตามสิ
อะอะ ฮะ
<laughs>
นี่คือ deck ของชิโนโนเมะโชมะ เล่นสไตล์นี้สินะ Strike Generation สัตว์ร้ายเทวะแห่งการทำลายล้าง วานากัน Strike Skill ของเฟนริล Soul Charge ให้เกรฟนิลโจมตีสุไลมาน
ไม่ป้องกัน
วานากันโจมตีใส่แวนการ์ด
Perfect Guard
skill ของวานากัน Soul Blast หกใบ ดูการ์ดสี่ใบบนสุดของกอง เอาสองใบไว้บนสุด อีกสองใบไว้ใต้กอง skill ของคาโมมิลกับเมลิซาที่ตก drop zone จาก soul Call จากนั้น stride skill ของเฟนริล call เฟนริลที่ตก drop zone จาก soul Clan Genesis นะ ถ้า Soul Blast ได้ถูกจังหวะ ก็จะเพิ่มจำนวนครั้งของการโจมตีได้นะ
ต้องคิดเผื่อสำหรับการ์ดที่จะออกมาจาก soul ด้วยสินะ
<laughs> Triple Drive Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับคาโมมิล Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับเฟนริล Heal Trigger ส่งพลังให้เฟนริล คาโมมิลโจมตี Vanguard เฟนริลโจมตี Vanguard
Generation Guard คุณมิสกินี่ยอดเลย ใช้ deck ของชิโนโนเมะได้คล่องมาก ฝึกกับคุณมิสกินี่แหละดีที่สุดแล้ว การจะหยุดแผนของริวสุ แล้วตระกูลคิบะคืนมา ยังไงก็ต้องผ่านหมอนั่นให้ได้ Stride the Generation ผู้ก้าวข้ามสวรรค์ อัลไม ย
โจมตีใส่แวนการ์ด
อ้า
ว่ายังไง จะพักหน่อยไหมล่ะ
ไม่ค่ะ อุตส่าห์มาฝึกพิเศษ มันต้องเอาให้คุ้ม ฉันไม่พักง่ายๆหรอก พวกคัมปานีตัดสินทุกอย่างด้วยผลของการต่อสู้ เราจะแพ้ไม่ได้ จะต้องแข็งแกร่งขึ้น เยอะๆเลย ขอรบกวนด้วยค่ะ
อืมเออ
Stride Generation ดอกระนังคูลัสที่เบ่งบานเต็มที่อาชา เขาสาวน้อยในอุดมคติทูเรียลงมาเป็นชื่ออาชา จากนั้น skill ของดอกระนังคูลัสที่เบ่งบานเต็มที่อาชาหงายดอกระนังคูลัสผู้ถักทอความฝันอาชาใน G Zone call ทูเรียอีกใบจากกองการ์ด ลงมาเป็นชื่ออาชา อาชาทุกใบได้พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอกระนังคูลัสที่เบ่งบานเต็มที่อาชาได้ critical เพิ่มหนึ่ง ลูน่ากับอาโมไม่ได้ทำเรื่องแบบนั้นเพราะอยากหรอก ที่บังคับสองคนนั้นคือเมลจินริวสุกับคัมปานี แล้วหมอนั่นทำไมถึงพูดว่าจะปกป้องลูน่า ก็แค่หลอกใช้เขาไม่ใช่เหรอ ยกโทษให้ไม่ได้ ยังไงก็ต้องไปช่วย รอหน่อยนะ ลูน่า
แม่ ร้อนแรงกันทั้งสามคนเลย ว่าแต่ผ่อนคลายหน่อยก็ได้มั้งหืม เอ๊ะ เฮ้ย <laughs>
พอทานข้าวเสร็จลองสู้แบบพบกันหมดดูไหม
เอาสิ
แบบนั้นน่ะน่าจะพอสรุปข้อเด่นของแต่ละคนได้นะ
เป็นเรื่องแล้ว
ฮะ
มื้อเที่ยงสุดหรูที่อุตส่าห์เตรียมไว้ให้พวกอามิโก้ หวังว่าจะได้กินกันเต็มที่ดันส่งผิดที่ เขาเอาขึ้นไปไว้บนนอนซะแล้ว เบื้องบนเจ้าขาช่วยลูกช้างด้วยทรายทรีเจ้าขา
อ๋อ
อ๋อ
ขอร้องล่ะอามิ
เอ๊ะ
เอ๋
โก้
ฮะ
ทำไม ต้องมาปีนเขากันด้วยเนี่ย
เรามาเพื่อฝึกพิเศษนะแบบนี้มันเสียเวลา
รีบไปรีบกลับเถอะน่า คือว่า ผมว่าผมตามขึ้นไปด้วยดีกว่านะครับ
พวกอามิโก้ไม่เป็นไรหรอกนะ
แต่ว่ามีคนเยอะน่าจะดีกว่านะ พวกคุณโครโน่ต้องเจออะไรมาเยอะ ผมก็เลย อยากจะช่วยทุกคนบ้างอะ
ไม่ต้องหรอก
ฮะ
ทำเหมือนปกติเถอะและอีกอย่างนะสิ่งที่จำเป็นต่อทริทรีตอนนี้เนี่ยก็คือเวลาที่ได้ใช้กันทั้งสามคน
เวลาเหรอ
ใช่ คนเดียวหัวหายสามคนเพื่อนควาย
สามคนเพื่อนตายสินะครับ
เออใช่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 สามคนวอดวายไง
จะอุ๊ย
ตั้งใจไปช่วยแท้ๆแต่ทำอะไรไม่ได้เลย น่าสมเพชชะมัด มีอะไรที่เราทำได้บ้างนะ
ดูเหมือนจะมีแค่ตัวที่โตขึ้นนะ นิสัยแบบนั้นของนายน่ะไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ยังเป็นเด็กน้อยเหมือนเดิมเลยนะ
ก็ผมมันเด็กนรกนี่นะ
นายน่ะเป็นแบบนั้นมาตลอด ทั้งๆที่อายุน้อยที่สุดแต่กลับเป็นห่วงทุกคนมากที่สุด ภายนอกน่ะดูเหมือนเด็กปีนเกลียว แต่ที่จริงแล้วเป็นผู้ใหญ่ที่สุดนะ
เจ็บมาก
แล้วจะมามัวคิดมากทำไมกันเล่า
เออเออ
สามคนนั้นน่ะพยายามก้าวไปข้างหน้ากันนะ ถ้าเคยสู้กันก็น่าจะรู้นี่
นั่นสินะ ฝึกพิเศษเหรอ
นึกถึงสมัยก่อนเนอะ
โธ่ นี่ยังไม่ถึงอีกเหรอ
ทางนี้น่าจะสั้นที่สุดแล้วนะ
นี่ชิออน นายมีน้ำบ้างมะ
รู้สึกว่าโทโกฮะจะถือติดมา
โอ้ย
โทโกฮะ
เจ็บ
ช่วยทนนิดนึงนะ เดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นแล้วอ่ะ
ขอบใจมากนะ ขอโทษด้วย
ไม่ต้องขอโทษหรอก เธอน่ะมีอะไรก็บอกกันสิจะฝืนทำไมเนี่ย
ฉันไม่ได้อยากเป็นตัวถ่วงแค่เพราะรองเท้ากัดนี่
ฉันกับโครโน่คงเดินเร็วไปหน่อยนะ ขอโทษด้วยนะ
พักอีกสักหน่อยแล้วกัน คืองี้นะ
เอ๊ะ
ฮะ
ตอนแรกฉันน่ะ คิดว่าตัวเองอาจจะเข้าใจริวสุก็ได้
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อย่าให้ความเจ็บปวดกับความขัดแย้งหายไป อย่าให้ทุกคนยิ้ม นี่คือที่หมอนั่นบอก ถ้าอนาคตสมบูรณ์แบบนั่น ทำให้ทุกคนยิ้มได้ ทำให้มีความสุขได้จริงๆฉันก็อยากจะช่วยหมอนั่น แวบหนึ่งจะเคยคิดแบบนั้น
โครโน
แต่ความสุขที่หมอนั่นบอกว่าจะสร้าง มันต้องแลกด้วยความสุขของคนอื่น ของยูนิต ของเคร ของคนรอบตัวพวกเรา อนาคตที่ได้มาด้วยวิธีแบบนั้น พวกเราจะภูมิใจกับมันได้เหรอ ฉันก็เลยไม่ไปกับริวสุ ตอนนี้ฉันคิดว่าหมอนั่นทำผิด ฉันจะสู้กับริวสุ เพื่ออนาคตของตัวเอง สู้ได้ทุกอย่างที่ฉันมีตอนนี้ ก็เลยอยากบอกพวกนายไว้ก่อนน่ะ
มาพูดอะไรเอาป่านนี้เนี่ย
ทั้งโทโกฮะแล้วก็ฉันก็มีหนี้แค้นกับเจ้าหมอนั่นอยู่นะ
โทโกฮะ ชิออน เดินไหวไหม
พอได้อยู่ ฉันเข้าใจความรู้สึกของนายนะ แต่ว่า จากนี้ห้ามลุยเดี่ยวอีกล่ะ มีอะไรต้องบอกกัน
เล่นเอาใจหายใจคว่ำหมดเลย ไม่เอาแบบนั้นแล้วนะรู้ไหม
คราวหน้าฉันไม่ยอมจริงๆด้วย
รู้แล้วนะจะเข้าใจแล้ว นี่สินะที่เขาพูดกัน เวลาคนเราวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว ก็จะมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่รอบตัว
นั่นสินะ
ชีออนนั่นแหละ เห็นช่วงหนึ่งไปอยู่กับพวกอันธพาลนี่นา ไม่เป็นไรแน่เหรอ
อันนั้นมันจำเป็นน่ะแล้วเรื่องตระกูลก็เป็นปัญหาส่วนตัว เอาเป็นว่าขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงกัน จะไม่ทำอะไรเกินตัวแล้ว ฉันเบื่อที่จะต้องมาฟังพี่สาวแถวนี้เทศนาน่ะ
อะไรเนี่ย เห็นฉันเป็นพี่สะใภ้นายหรือไง
มันก็เหมือนอยู่นะ
ว่าไงนะ
<laughs>
ที่ฉันสูญเสียทุกอย่างแต่ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ เพราะว่ามีพวกนายอยู่ขอบใจมากนะ นี่เป็นโอกาสดี งั้นฉันขอบอกอะไรไว้หน่อย ยังไงเอส ยังไงอามุก็ต้องชดใช้กับสิ่งที่เขาทำ
อ๋อ
อืม
ฉันรู้ว่าคนชักใยอยู่เบื้องหลังก็คือริสุกับชิโนโนเมะ รัมมี่และบลินส์ที่ถูกหลอกใช้เองก็น่าสงสาร แต่ว่า ฉันคงไม่สามารถ ไปช่วยอะไรสองคนนั้นได้หรอกนะ
อ๋อ
ฉันเข้าใจสิ่งที่ชีออนบอกนะ แต่ว่า ฉันจะต้องช่วยอามุกับลูน่าให้ได้ ฉันคนนี้แหละ เพราะตอนนั้น ฉันไม่ได้หยุดอามุกับลูน่าเอาไว้ ทั้งๆที่มีโอกาส ฉันจงใจปล่อยสองคนนั้นไป แต่ว่า มันก็ทำให้สาขาดราก้อนเอ็มไพร์ถูกทำลาย อย่างลูน่าเอง ก็ต้องเจอชะตากรรมที่โหดร้ายมากๆ ความผิดของฉันคือการปล่อยให้มันเกิดขึ้น เพราะงั้นฉันจะพาสองคนนั้นกลับมาให้ได้ แล้วฉันจะขอโทษทั้งสองคน ขอโทษที่หยุดเอาไว้ไม่ได้ ก็เขาเป็นเพื่อนฉันนี่ มิตรภาพของอันโจโทโกฮะไม่ถูกทำลายเพราะเรื่องแค่นี้หรอก
อย่ายกหางตัวเองนักเลย
จ้าเพราะคนไม่เคยยกหางตัวเอง
อ๋อ
โห
บนนี้มัน
สวยจัง ยอดเลย
ถึงแล้ว เออ
กลับมาแล้วเหรอครับเอ๊ะ เท้าเป็นอะไรอะครับ เออพอดีรองเท้ากัดนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรแล้วล่ะจ้ะ
ก็เล่นเดินไม่ดูสังขารรองเท้าตัวเองนี่นะ
อะไรเลยยะขากลับนายก็ล้มจับกบเหมือนกันแหละน่ะ
เอ้ย
ตรงนั้นไม่มีอะไรให้สะดุดซะด้วยสิ
อะไรเล่าก็สะดุดอากาศไง
ไง
เฮ้
ก็บอกแล้วว่าไม่เป็นไรอะ
<laughs> โอ้ยยอดเลยสุดยอด
โอ้โห สุดยอด
ถ้าอย่างนั้นบ่ายนี้ก็มาฝึกกันต่อเลย
เพิ่งเคยสู้กันครั้งแรกสินะครับ
ห้ามออมมือเด็ดขาดเลยนะ
มาเลยไทโยไม่ต้องออมมือแล้วนะ
ครับ จะลุยละโจมตี คุณมิสกิอัดให้เละไปเลยค่ะ
เข้ามาเลยฉันจะช่วยปรับเด็กใหม่นั่นให้กับเธอเอง
ไร สตีมแบทเลอร์ผู้เบ้า ลุยลันนา เหนื่อยชะมัด อ๋อ
ดาวตกแล้วครับ จะว่าไปพวกเราสามคนเคยไปเที่ยวทะเลกันนี่
โครโน่อยากให้ไปดู ฝนดาวตกนะ แต่สุดท้าย ก็ไม่ได้เห็นดาวเลย
แต่ได้ดูดอกไม้ไฟแทน
เจ้าของแผนแบบฉันขอพูดเลยว่าเละไม่เป็นท่า <laughs>
ภาพที่ไม่ได้เห็นในตอนนั้นน่ะ ตอนนี้อยู่ตรงหน้าพวกเราแล้ว
หลังจากจบม สาม ฉันว่าจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะ
ฮะ
อ๋อ
ฉันอยากจะเล่นแวนการ์ดต่อ ในรูปแบบที่ไม่เหมือนกับพี่
สมเป็นโทโกฮะดีนะ
พยายามเข้าล่ะ
ส่วนชิออนก็คงจะเอาคิบะคืนมาให้ได้สินะ
นะ แต่ถ้าเกิดทำได้ก็อยากจะเริ่มธุรกิจใหม่
แล้วเป็นธุรกิจแบบไหนเหรอ
ตอนนี้ก็ยังไม่แน่นอนหรอกนะ แค่อยากจะสนับสนุนคนที่ชอบแวนการ์ดแต่ไม่มีโอกาสได้เล่นแล้วเนะ
งั้นเหรอ
ฟังดูดีนี่ คุณโครโน่ล่ะ
ฉันเหรอ ฉันอยากสู้ต่อไปเนอะ อยากเห็นการต่อสู้สนุกสนุก
ถ้าอย่างนั้นจัดแข่งเลยสิจัดเองนี่แหละโห
ฉันน่ะเหรอ
ก็ดีนะ จากที่การ์ดแคปิตอลสาขาสองนั่นแหละ
ลองปรึกษาคุณมิสกิกับคุณชินดูดีกว่า
นี่
งั้นผมช่วยเองครับ ตอนอยู่ที่สาขาก็เคยจัดอยู่บ้างให้ผมช่วยนะครับ
เออเออ งั้นฝากด้วยนะไทโย
ครับ <laughs> ตั้งชื่อทัวร์นาเมนต์ว่าอะไรดีอะครับ
ถ้วยโครโน่เป็นไง
ก้นหอยครับดีกว่า
อ้าวเฮ้ย
<laughs>
一斉ので君とだけ。もう少し眠りたいけどもったいないよ。今日は Sunday 楽しいことやりたいこと Wake up 始めようよ。めくりめく季節君と次のステージへ声を合わせ扉開けて駆け出せ迷わずに。転んでもかっこ悪くてもいいじゃない。 Stand up イメージもっと重ねてゆくその先で一斉ので君とだけハイタッチで叩いて奏でるメロディーを合図に走り出せ。君となら怖くない。ハイタッチでとて高みで重ねるそのメモリーは明日へのエネルギー。さあ行こうよもっと先へ。君とならハッピーラキラ。
ใคร
ปลอดภัยไหม
มีคนสะกดรอยตาม ทุกฝีก้าวเลย ทางนายล่ะ
ตอนนี้เที่ยงพอดี
ลงทุนโทรมาแบบนี้ แล้วก็เกิดเรื่องสินะ
ฉันเจอกลุ่มก้อน Strike Force พลังจินตนาการมหาศาล
นักสัตว์กาลเวลา เจอที่ไหนใคร
แต่มันมีปัญหานิดหน่อย
ปัญหาอะไร
ก็ การเดินทาง
ฝึกพิเศษเหรอนึกถึงสมัยก่อนเลยเนอะ
นั่นนะสิครับ คุณมิสกิที่เคยเป็นเจ๊ใหญ่ตอนอยู่ม.ปลายอ่ะตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ประจำการ์ดแคปิตอลไปแล้ว
ข้ามุย รู้ตัวไหมว่ากำลังพูดอะไรอยู่เนี่ยฮะ นายโดนตัดเงินนะ
อ้าผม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 ขอโทษครับ